เกิดตรงไหนวะ บ้านเล็กบ้านเล็ก We are Siamese if you please.
เงินที่เคยคืน เมื่อไหร่จะยืม
ว้ายใครอ่ะอูฉางอีดอกรั่ว
โอ้ย มีไฟละชื่อ อิกซี แมว อุ้ยเน เนมาเน
กูขอร้องจู้อูฉางไม่ได้เหรอ
ยังไม่ตายใช่ไหมกู เดี๋ยวเพิ่งตายนะคะ แพ้นะคะ
เฮ้ยเก๋จุกกูฉางไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหกูเห็นอนาคตเลยเฮีย
เนมอย่าเพิ่งข้ามค่ะ
กูเห็นอนาคตเลยอะ
อุ้ยเกิดช้าแต่เกิด
สวัสดี
เอ้าฟังเลยดิ
ไหนอีเก๋คนนั้นอะคุณเนเข้ามาเหรอ
ใช่มาแล้วเน
โอ๊ยขอโทษค่ะพอดีแหละ
ดึงเปอร์เซ็นต์ไหม
ดึงเลยดึงเลยเครื่องนั้นไม่ได้ใครปัดละโดนโซน
ต้องคิดว่าเจ๋ง โอ้ยแรงไอ้สัสแรง
น้องเป็นสาวอังกฤษน้องเป็นฮิปปี้บ้านน้องเป็นป้านต้องฮี น้องไปนอนอาบแดดให้ฝรั่งเหยียบแตรดน้องก็เลยแซบรี
กำลังเหยียบ เออ
จะไม่ชายใดภายแน่ต้องการไม่ชายอ้าวโดนเก้าอี้เหรอ
โอ้ย my god โอ้ my god อี โอ้สเก็ต
โอ้ยโดนกู เหมียวหิวกู
ได้มึง
ตอก <laughs> พอเถอะ
โอ้ย ชีวิต แม่ชีวิตมันจะหนักหนา
โบชีคามแม้มันจะหนักหนา
อย่าโซนนะคะ วินี่ออกไปทำไม ไม่อยากอยู่กับเขาหรอก
คุณเนเข้ามาแล้วคุณเนไม่พูดกับเราเลยอ่ะ
เนมันเนไม่บักหรือเปล่าโดนอีข้าวไม้แดงด้วย
แน่นอนเจอกู
โอ้คิดว่าเจ๋ง เมื่อเจ๋ง
แล้วพี่เปิดวาร์ปลงไปข้างล่างทำไมคะ
มาเห่า มาเห่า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 
เสียงลมฉ่ำมาก
เชื่อมเชื่อมจิต เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อม
อุ้ย
จิต
ตีเชื่อมจิตกูทิ้งเลยเหี้ย
อุ้ยกูโดนไล่เวลาต่อไปแน่เลยขอเชื่อมจิตที่เสียนะ อุ้ยตัว มึงไล่เขานะ โอ้ยแหลก มันแหลก
วิอาตายามิ ดี โอ้ยเฟรมตก
โตโตฉันโตรักอีกครั้ง
กูว่าลูก้าไม่น่ารอด
ไปช่วยนะคะ มันช่วยไวอ่ะไปช่วยเลย
โอ้ my god เก๋เราเป็นคนดีเป็นคน เออเอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ
เอาเก๋มาสอง
โอ้ my god
สองสี่ ฉันเป็นชื่อตายเลย แพ็คคนนั้นน่ะคนนั้นไปช่วยเลย
มันซื้อเชิ้ตด้วยไวแล้วอ่ะกูไม่รู้จะช่วยยังไงเลยอ่ะ
ไม่ต้องช่วยก็ได้
อีกแค่สองเครื่องแค่สองเครื่อง
ปั่นเลย ปั่นเลยค่ะปั่นเลย
ปั่นยังไง
ปั่น มึงเครื่องบ้านเล็กแม่งมีแต่เครื่องยังไม่ได้ปั่นเลยเฮีย
แพทมึงใช้ชีวิตได้ไม่คุ้มเลย โอเคคุ้มแล้ว นั่นไข่ไว้น่ะอีดอก skin เหมือนป๊อกแป๊กเลยเหี้ย skin <laughs> มองไกลๆเหมือนป๊อกแป๊กเลย
ก็เอาหน่อยเถอะ ก็จัดมาจีวะ คุณของจริงคุณของแท้พวกเราโดนของจริง
เหมียวมาช่วยกูปั่นก่อนไหม
เอ๊ะเอ๊ะหรอ
หืม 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 หืม
สวยสวยเพื่อนลาก่อน ก็ว่า
มันเนี่ยมันล้อมน้ำไอ้นี่เว้ยมันล้อมน้ำบ้านเล็กกูปั่นไม่ได้ อ้าว
เอ๊ะไป
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ตอนยังไม่ได้ทำตัวด้วย
อ้าวแล้วไม่ขีดคู่เลยล่ะ
ไม่รู้ คนที่จุดตุ๊บ
ไปเหมียวยังไงตอนนี้เราก็ต้องรอดเว้ยเราตายกันมาหลายตาแล้ว
จริงอีกสองร่างแยกไปแล้ว ไม่ใช่ร่างแยกเลยกระแสจิตแยก เก๋ยังไม่นะจะไม่อยากให้เขาตายเขาดูสำคัญกับประชาชน เมืองลับแล ประชาชน
เหมียวไปช่วยเพื่อนหน่อยไหม
ก็ช่วยอยู่ แต่กูตุบแล้ว กูตุบแน่ถ้ากูไม่รีบออกจากตรงนี้ ช่วยด้วยเปิดผมก็ได้อะไรก็ ได้ กูใช้นี้หมดแล้วไม่นะ ไม่นะทำไมไม้ไม่เหลือเลยเหรอเพื่อนไม่มีไม้เหรอ ไม่มีไฟน้องไม่มีจิต please แมว
ตรงนี้จะเปิดแล้ว
นี่ นี่กำลังเดินไป
กำลังจะเปิดที่แปลว่าครึ่งเดียว
ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ออกความเธอก็พอใจ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เพื่อนอะไปอยู่เพื่อนก่อนอย่าเพิ่งออก ซับเพื่อนฮิวน้ำหอมออก
น้ำหอมไม่หิวตัวเองเลย เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว น้ำหอมไม่หิวตัวเองเลยเว้ย
หนีเถอะ LS
ขออนุญาตไม่ยุ่งเนี่ยน้ำหอมไม่หิวตัวเองเลย เราควรจะช่วยไหม
รอดูก่อนรอดูก่อน มันมาแล้วปลาออกเดี๋ยวกูใกล้เดี๋ยวเสียว อ๋อจ้าอีที่ระวังหลัง
อ้าวหมดตอนนี้ไม่ทันแล้วช่างมันเถอะออกดีกว่า เขาเปิดประตูนู้นอยู่
เพื่อนโอ้ my gosh
โอ้ my god ยังไม่ถึงประตูเลยขายเด๋อหนูจะรอดไหมลูก
หรือว่าเกมนี้FAROLADY สองท่านจะรอด
หรือว่าเกมนี้ FAROLADY จะรอดกันทั้งคู่นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเธอจะรอดไหม
ขอให้เธอรอดนะ
คิดว่ารอดกดหนึ่งโอ้ my god กดหนึ่งรอดด้วยว้าว <laughs>